สวัสดีพี่น้องชาวใต้รวมถึงจังหวัดพัทลุงด้วยนะคะดิฉันดรนาทีรัชกิจประการปีใหม่ที่จะถึงนี้ค่ะอยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญเฮงๆรวยๆมีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่พี่น้องที่รักเคารพทุกท่านครับพี่น้องครับปีใหม่นี้คนไทยพี่น้องชาวใต้หรือว่าพี่น้องทั้งประเทศก็ยังต้องประสบปัญหาเดิมที่เราเคยพบประสบเมื่อปีที่แล้วนะครับก็คือปัญหาเรื่องโรคระบาดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นประการใดพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมที่จะสู้ไปกับพี่น้องทุกคนครับพวกเราพร้อมที่จะเดินหน้าพร้อมไปกับพี่น้องขอเพียงเรามีกำลังใจพร้อมที่จะเดินต่อสู้อุปสรรคต่างปวงก็จะต้องหมดไปเพราะตัวพวกเราร่วมกันสู้ครับขอบพระคุณครับ
ขออนุญาตกล่าวคำอวยพรเป็นภาษามาลายูนะคะ Bulan bintang tersenyum rindu, menyaksikan cahaya lampu begitu indah membuka waktu, menyambut Januari tanggal satu. Selamat Tahun Baru dua ribu dua puluh satu. สวัสดีค่ะ
สำหรับในปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นปีที่สดใสสำหรับคนไทยทั้งประเทศ ผมรู้สึกดีใจมากนะครับวันนี้ที่สามารถขับเคลื่อนนโยบายของพรรคเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาล หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับในรอบปีที่ผ่านมาเราต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนและคนไทยทั้งประเทศ ปีหน้าครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่ารัฐบาล สส และพี่น้องคนไทยเราจะฝ่าฟันอุปสรรค สิ่งที่สำคัญนะครับความสามัคคีของคนไทย เราอยากเห็นอนาคตที่สดใสของประเทศ ก็ขอให้คนไทยทุกคนนะครับร่วมมือกับรัฐบาลร่วมมือกับพรรคภูมิใจไทย เพื่อจะผลักให้ประเทศไทยไปสู่เศรษฐกิจที่ดีกว่านี้และเป็นเทพึงเทหวังของคนไทยในอนาคต ขอบคุณมากครับ
ในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับกับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ได้นับถือจงดลบันดาลคุ้มครองให้พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่จงมีสุขภาพแข็งแรงและประกอบอาชีพจะเดินรุ่งเรืองไปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับสวัสดีครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่กระผมเองก็ขออวยพรให้ทุกท่านได้เจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนามีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงและขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับขอบคุณครับ